สนับสนุนโดย ยาน้ำบรรเทาอาการเนื่องจากหวัดสำหรับเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บรสเอลเดอร์เบอรี่จากอ้วยอันโอสถ ปุ๋ยตรากระต่าย สูตร 1688 มาตรฐานมาครบ คุณภาพมาคุ้มผลผลิตมาชัวร์แว็กซี่คลีนโซลูชั่นใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ไอชิน น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม เกสรน้ำมันพืชคุณภาพ ได้รับการการันตีรสชาติในระดับสากล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ทุบโต๊ะข่าวช่วงที่2คุณพุทธอภิวรรณผมสารวัตรกิจพานิชครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องที่เราจะต้องติดตามนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ให้ขึ้นฉากหลังให้ นี่แหละครับก็คือพระสวดเสร็จจะไม่ไปรบกวนพระพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรีบมา
สกอตดีปีใหม่ ปีใหม่นี้มอบสิ่งดีๆให้คนพิเศษด้วยสกอต แทนความห่วงใยให้คนที่คุณรักด้วยสกอตรังนกแท้ แทนความใส่ใจด้วยสกอตซุปไก่สกัด แทนคำบอกรักด้วยสกอตเพียวเร่ ถูกใจผู้ให้ประทับใจผู้รับ
รางวัลจากการแข่งขันมันไม่ใช่ที่สุดของผม การได้พยายามทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วมันสำเร็จ อันนี้เป็นรางวัลชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่า
โรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรเพื่อผู้ทุพพลภาพ
ทุกคนพร้อมกับอาชีพใหม่ที่ใฝ่ฝัน
ไม่พร้อมทำไม่เป็น
เป็นสิ ที่โครงการพัฒนาอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อม พร้อมสอน พร้อมเสริมทักษะอาชีพจากผู้เชี่ยวชาญ ช่วยลดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ให้ครัวเรือนทำเป็นอาชีพเสริม หรือเปลี่ยนเป็นอาชีพใหม่ เพื่อให้ชุมชนแข็งแรงยั่งยืน
พวกเราพร้อมชุมชนดีพร้อม
โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม สร้างโอกาสสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน
ปีใหม่นี้คนไทยให้ของขวัญแต่สิ่งดียุคนี้ไม่ต้องแพ้แค่ไม่ใช่ก็ออกให้เรา ให้เราเท่ากับแช่งแช่ง
ขอบคุณคนไทยที่ร่วมใจไม่ให้เหล้ากันแล้ว
Fisherman's Friend เป็นตัวเปิด หามิตรภาพ และยังเป็นความเข้มสดชื่นในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ที่ดีแท็ลดเต็มแรงซัมซุงเพียง799 บาท เอากลับไปเลย เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นถึง 4 ธันวาคมนี้
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจ 100%
สกอตดีปีใหม่ขออวยพรให้ สบายดีเหมือนเดิม สดชื่นเหมือนเดิม happy เหมือนเดิม เริ่มปีดีๆ ดื่มสกอตรังนกแท้รอยัลโกลแล้วหรือยัง พิเศษลดสูงสุด 33%ถึง 15 มกราคม 2566
พกคุกกี้เดนมาไปกินที่ไหนอร่อย
ที่บ้านก็อร่อย ที่ออฟฟิศก็อร่อยพกติดตัวไปเที่ยวก็ยังอร่อย
สรุปว่าคุกกี้สอดไส้เดนมาพกไว้ คลายหิว
เราหยุดอายุไม่ได้ แต่เราใส่ใจตัวเองได้ ครั้งแรกของ Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนที่มี HMB โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ อยากทำอะไรก็ได้ทำ แค่ใส่ใจตัวเอง Ensure Go มี HMB
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย 7 ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพคามิโลซานเอ็ม
เติมเอสโซสุพรีมพลัสปกป้องเครื่องยนต์2เท่า เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
ความอุ่นใจไปได้ไกลกว่า
และยังไกลได้อีก
plus ความอุ่นใจไปได้ไกลกว่า
ไปทะเลดีกว่า
ไกลได้อีก
plus ความอุ่นใจไปได้ไกล
กินข้าว
ไกลได้อีก และยังไกลได้อีกเอสโซสุพรีมพลัสปกป้องเครื่องยนต์2เท่า
plus ความอุ่นใจไปได้ไกลกว่า
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อนปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
ผิวคล้ำ มีริ้วรอย หน้าเป็นฝ้า จัดการด้วย 3 ขั้นตอน เซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด กันแดดแตงโม ผิวดูเนียนใส ผิวสวยพร้อมเสิร์ฟ จุฬาเฮิร์บ3ซอง จุฬาเฮิร์บ
ฉลองให้ทุก moment ความซ่าที่กลับมา หยิบเป๊ปซี่ แล้วออกไปซ่า ให้สะสม
อยากม่วนกว่านี้ต้องมีความแซ่บนัว ด้วยตะวันรสต้นตำรับกลมกล่อมกำลังดี กับอาหารก็ยิ่งนัว นัวด้วยกันม่วนกว่า ตะวัน 20 บาทซองใหญ่ กินกับอะไรก็อร่อย ดื่มดีน่าดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาล ไม่ว่าจะดื่มดีน่าที่ไหน อร่อยไม่ซ้ำ เลือกได้ทุกรส ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืช ดื่มดีน่าดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาล
ถ้าแชมพูที่ใช้ทำได้แค่บำรุง แต่เจอควันทีความหอมหายวับ ใหม่ Rejoice Jeju Rose Collection เกาหลี พร้อม 3 คุณค่าในหนึ่ง กลิ่นหอม นุ่มสลวย พร้อมช่วยบำรุง ใหม่ Rejoice Jeju Rose
โอ๊ย จุดดำทั้งเข้มทั้งใหญ่ทั้งเยอะ
ลองการนิเย่เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งวิตามินซีเข้มข้น 30 เท่า ช่วยลดเลือนจุดทั้งความเข้ม ขนาดและจำนวน
จุดดำดูลดเลือนใน 3 วัน
ใช้คู่ครีมหน้ายิ่งพุ่ง
กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
ที่ดีแท็ลดเต็มแรง Oppo เพียง 799 บาท เอากลับไปเลย เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นถึง 4 ธันวาคมนี้
โยเกิร์ตดัชชี่เอาประโยชน์ดีๆใส่ มีวิตามิน B2 เอาโปรไบโอติกใส่ ที่เหลือเอาใจใส่ทุกวัน ด้วยดัชชี่ เบื่อเบื่อแบบเนี้ยต้อง ใหม่เลโร Sour Twist เปรี้ยวจี๊ดแต่ซ่อนความเผ็ดซี้ดอร่อย twist ทุกแผ่น ใหม่เลโร Sour Twist มีแบบแสกด้วยนะ
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน UV Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลยกระดับผิวดู glow ใส เรียบเนียนใน 7 วัน ให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจวาสลีน
สนับสนุนโดย ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่ แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน Lobster สีตรากุ้งจากอุไรเพน ยาหม่องน้ำเสี่ยงเพียวอิ๋วตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา ให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเป็นคนร้ายไปทุบรถของผู้เสียหาย แล้วความเจ๋งอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะผู้เสียหายไม่ได้พึ่งตำรวจนะฮะผู้เสียหายจับโจรเอง โดยเบื้องต้นเนี่ยให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยก็คือ